Shorty fell in love, now she doing all my drugs, yeah, I'm standing in the club like little mama in my eyesight. She gon' home with me tonight, we connect like Wi-Fi, yeah, on the table.
ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมอยู่ในเกม apeirophobia เป็นเกมที่แบบกว่าจะอัปเดตนะ นานนานนานมากๆเลยนะท่านผู้ชม วันนี้ก็มีอัปเดต อัปเดตเกี่ยวกับคอนเสิร์ตของคอนเสิร์ตเมทัลลิก้านะท่านผู้ชม เมทัลลิก้าไม่ใช่ Stand ในโจโจ้นะ ไม่ใช่นะ เป็นคอนเป็นไม่ใช่คอนเสิร์ตดิเป็นวงดนตรีเออวงดนตรี แต่ผมติดขับปากเขาว่าคอนเสิร์ตไปแล้ว ใช่เป็นวงดนตรีที่มา collab กับ Roblox มั้งเห็นมีตั้งหลาย map อะที่ว่ามีมีวงดนตรีอะไรวะเมทัลลิก้าไป cover ด้วยนะฮะ วันนี้ผมก็จะมาสรุปอัปเดต สรุปอัปเดตแล้วก็สอนเก็บเหรียญตาใหม่ใน apeirophobia นะฮะ โอเค
Okay.
เราจะมาสรุปอัปเดตกันก่อนเลยนะฮะ โอเค ไปกันเลย โอเคสำหรับเลเวลหนึ่งนะฮะ ก็มีอัปเดตนิดๆหน่อยๆก็คืออัปเดตทางเดิน
เออดูด้านหลังนะ
ทางเดินตอนแรกนะฮะ อัปเดตทางเดินตอนแรกนะฮะ แล้วก็ Entity Entity ก็ rework ท่าเดินนะใช่ Entity rework ท่าเดินนะ Entity ที่มันคล้ายๆกับปลาดาวนะท่านผู้ชม นี่ครับมัน rework ท่าเดิน โอ้
มีการอัปเดตมาแล้วก็บั๊กบางส่วนด้วยก็คือกระดาษกระดาษคำใบ้
เอ้ย จะตายเอาเชียดแล้ว มันวิ่งเร็วเหมือนเดิมเลยท่านผู้ชม
กูกู
เออ แต่ตรงนี้เนี่ยมันสามารถทำทำบั๊กสไลด์ได้ด้วยนะท่านผู้ชม
ภาพหล่น
สไลด์อย่างนี้นะ สไลด์แบบกดดื้ออย่างนี้ก็ไป <laughs> มันสไลด์ได้นะฮะ ใช่ มันสไลด์ได้ ก็คือมันจะมาได้เร็วขึ้นโหแหลกว่างเลยอะแหลกอะไรวะ กระดาษตรงนี้ก็หายนะ เพราะว่าบั๊กนั่นเอง ซึ่งปริศนาก็เหมือนเดิมก็คือไปไล่หันอะไรวะเขาเรียกว่าไงนะ หมุนอะไรวะ
ว้าว
หมุนวาล์วเออ แต่เสียงหมุนวาล์วก็มีอันใหม่ด้วยนะ ก็คือเสียงการหมุนเหมือนเหมือนของเบนดี้เลยเนาะ อุ้ยมันมาแล้วชิบหายเอ้ยแต่เสียง jump scare เปลี่ยนหรือเปล่าเรามาดูกันนะท่านผู้ชม เฮ้ย โอ้ย เปลี่ยน เปลี่ยน jump scare โอเค ก็มาถึงเลเวลต่อไปที่ทำการ rework ใหม่นะก็คือ Run for your life นั่นเองนะฮะ เลเวลนี้เขาได้ทำการเพิ่มเสียงเพลงเข้ามานะฮะ เพิ่มเสียงเพลงแล้วก็สัตว์ประหลาด เอ้ยไม่ใช่ Entity level นี้มัน rework ด้วยเนาะท่านผู้ชมน่าน่าเห็นไหมอุท่าเดิน
เมื่อกี้
โอ้ชิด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 
เมื่อกี้เพลงโคตรดังจนไม่ได้ยินเมื่อกี้
เออ เออเนี่ยท่า jump scare มันนะฮะ โอเคท่านผู้ชม เรามาถึงเลเวลที่เลเวลที่ อันนี้เป็นเลเวล Light Out นะท่านผู้ชม อันนี้เป็นเลเวลที่แบบทางออกอะไรเหมือนเดิมนะ ไม่มีทางไม่มีทางใหม่นะท่านผู้ชม แต่แต่สิ่งที่ rework คือ Entity นะท่านผู้ชม
ใจ
Entity rework
ตกใจ เมื่อกี้ตกใจไฟฉายมึงอะ
มืดว่ะ เชี่ยมืด คือ
อยู่แถวนี้
คือ skin Skin Stealer ตัวเนี้ยท่านผู้ชมมัน rework นะ แล้วมันมืดชิบหายเลย แต่ Entity ตัวเนี้ยท่านผู้ชมมัน รู้สึกว่ามา Entity ตัวเนี้ยมันมันจะรู้สึกว่ามันจะแบบ อืม <laughs> เฮ้ยไฟฉายไปไม่ทันว่ะท่านผู้ชม คือเลเวลเนี้ยมันก็ Entity ตัวเนี้ยอ่าเดี๋ยวผมโชว์ร่างมาให้ดูเดี๋ยวเดี๋ยวผมหามันก่อน เดี๋ยวหามันก่อนว่าหนึ่ง
กูว่าแล้วว่าต้องมีเสียง
นี่ครับท่านผู้ชมมันทีโพสเนี่ยมาตัวนี้เลยอ่ะ <laughs> โอเคสำหรับเลเวลนี้นะท่านผู้ชมสิ่งที่ rework ใหม่ก็คือ Entity เหมือนเดิมเลย Entity เหมือนเดิม ทางออกอะไรแบบนี้เหมือนเดิมหมดเลยนะ Entity rework เหมือนเดิม แต่ Entity ตัวเนี้ยโหดกว่าเดิมนะท่านผู้ชมไม่ได้ขี้กากนะโหดกว่าเดิม
มันจะย่องเบามาหาเรา
จากตอนที่แล้วที่แบบเล่นเล่นแบบได้สบายมากเพราะ Entity มันจะแทบจะไม่อยู่เลยนะท่านผู้ชม แทบจะไม่เจอเลยนะในเลเวลนี้แต่ Entity
ถ้า Entity เห็นเห็นเราระยะไกลแล้วเราเห็นหน้ามันระยะไกลมันจะค่อยๆเดินก่อน ถ้าอยู่ใกล้ๆเมื่อไหร่ก็จะพุ่งเข้าไปเลย มันจะพุ่งเข้ามา
ใช่ต้องรีบวิ่งออกมานะท่านผู้ชมถ้าเจอ Entity อะ Entity รูปร่างเหมือนรูปร่างคล้ายๆกับในเรือ Run for Your Life นะฮะ
รูปร่างรูปร่าง
อย่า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 เอ้ย
รูปร่างคล้ายลูกเกดที่ต่อกันเป็นเรียงตัวกันเหรอ
นั่นท่านผู้ชมเห็นมันไหมนั่นท่านผู้ชมนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นท่านผู้ชมเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมผมไปเลย
ไม่ได้
นั่นท่านผู้ชม
อู้
โอ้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 มันเดินเร็วมันเดินเร็วท่านผู้ชมเดินเร็วมันเดินเร็วแต่ตอนที่มันยังไม่ rework มีตั้งสองสามตัวนะท่านผู้ชมแม่งมีโคตรเยอะเลยเอามาทำไมกูไม่รู้ตั้งสองสามตัวโอเคอันนี้ก็เป็นเลเวลที่ถูก rework เหมือนกันนะท่านผู้ชมไม่ได้ rework เลยหรอก rework ทางเดินไม้ท่านผู้ชมไม่ได้ rework สิเขาเรียกว่าทำให้ทางเดินไม้มันมันกว้างขึ้นนะท่านผู้ชมเล่นง่ายขึ้น
อย่างงี้ อย่างงี้ Pink
มันทำ
red orange blue
เฮียอะไรมึง <laughs> เนี่ยครับ
เห็นเห็นสีเทา เห็นสีเทาเป็นมองไม่เห็น
เนี่ยครับทางเดินมันจะกว้างขึ้นนะท่านผู้ชมนี่มันจะยาวขึ้นด้วย ฮึบนี่ตรงนี้มันจะกว้างขึ้นอย่างน้อยก็แบบเมื่อก่อนเล่นยากมากเลยท่านผู้ชมทางเดินเล็กมาก แต่นี้มันเล่นง่ายกว่าเดิม
เดินในช่องแชทดิ
ไม่ โอเค
เห็นแล้วไม่ในช่องแชท
อะไร
ตกเหมือนกันเลยเสียงเดียวกันด้วยเอาอีกแล้วเอาอย่างไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วก็อะไรเนี่ย นี่มันคืออะไรท่านผู้ชมล่วงได้ด้วยเสียงว่ะ เอ้ยอะไรเนี่ยท่านผู้ชม เฮ้ย เฮ้ย อันนี้เป็นเลเวลที่เขาเรียกว่าได้ rework เลยเหรอเขาเรียกว่าเพิ่มของมากกว่าเลเวลนี้เพิ่มของนะท่านผู้ชม เลเวลนี้เขาขี้โกงนะเขาเพิ่มของนะท่านผู้ชม จากการเก็บตุ๊กตาสองอันกลายเป็นสามอันไปแล้วท่านผู้ชม อันนี้ต้องเก็บตุ๊กตาให้ครบถึงจะประตูจะเปิดตอนแรกทีแรกนะตอนที่เราไม่ได้อัปเดตนะท่านผู้ชมเก็บตุ๊กตาแค่สองอันคือประตูเปิดแล้วนะท่านผู้ชม แต่ แต่นี้มันต้อง มันมาหากูมันต้องเก็บตุ๊กตาสามอันแล้วนะท่านผู้ชม ซึ่งอีกอันนึงก็อยู่ตรงนู้นเลยท่านผู้ชมเดี๋ยวผมพาไปโอ้ย เลิกดีเลิกดีไอ้เปรตไอ้บอลลูนบอย
รุ่นบอย
โอเค อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งอีกหนึ่งเลเวลที่รีเมคใหม่เกือบทุกอย่างเลยท่านผู้ชมแม้กระทั่งฉากจบ แล้วก็ ของที่ต้องหาไม่ใช่ทางออกแล้วท่านผู้ชม มันไม่ใช่ทางออกแล้วท่านผู้ชมที่ต้องหา แล้วก็ Entity ก็ rework เหมือนกันนะท่านผู้ชม เปลี่ยนใหม่แทบจะทุกอย่างทางก็เปลี่ยนนะท่านผู้ชม
ฮะ
ซึ่งวิธีที่จะหาของได้เนี่ยก็คือตามลูกศรไปนะท่านผู้ชม ตามลูกศรที่มันชี้ไป เนี่ยมันจะชี้ไปทางนี้นะฮะ ชี้ไปเรื่อยๆนะเราชี้ไปทางนู้น แล้วมันก็จะชี้ มันจะนำทางเรานะฮะไปยังรูนี้นะฮะ แล้วเข้าไปเก็บถังน้ำมันท่านผู้ชม ถังน้ำมันก็จะตั้งอยู่ตรงนี้เลยนะท่านผู้ชม ตรงเก้าอี้เลย เนี่ยตรงเก้าอี้ตรงนี้เลย
พอได้เสียงนะครับคุณผู้ชม
โอเค แล้วลูกศรก็จะเปลี่ยนทิศทางนะท่านผู้ชม ก็จะเปลี่ยนทิศทาง ไปของต่อไปนะท่านผู้ชม ซึ่งเราก็ต้องทำการฆ่า Entity นั่นเองนะฮะ โคตรเถื่อน ฮะ
ไกลไปชิดเลย
ชี้อะ
เมื่อกี้กูอยู่ประชิดมันเลย
แต่ Entity ตัวนี้มันจะค่อยๆเดินมาหาเรานะท่านผู้ชม แต่อย่าให้มันชนกำแพงนะ ชนกำแพงแล้วมันก็จะดังทึก แล้วก็ โอ้เช็ด
นั่น ก็จะประมาณนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าชนประมาณแบบน่าจะสุ่มอ่ะ มันก็จะคำราม
แล้วมันก็จะวิ่งไล่เราแบบรวดเร็วเลยนะท่านผู้ชมอันนั้นไฟแช็กโอ้ชิต
นี่นี่ก็คือความสามารถคือมันจะวาร์ปได้
เฮ้ยนี่ออกมาจากไหนเนี่ย
เห็นไหมมันจะวาร์ปได้
แล้วก็ลูกศรจะชี้ไปทางนู้นแล้วนะฮะเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้ชิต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 มัน
อีกทีนึง อีกทีนึงนี่ชิบหายแล้วนะ
ถึก
ดูของนี่เลยนะคะ
อันนี้คือกับดักท่านผู้ชมที่เราต้องไปเก็บก็คือกับดักหมี
ของนี่เลยนะคะ
สิ่งที่เราต้องไปเก็บก็คือถังน้ำมัน ไฟแช็ก
แต่
ไม่ไม่ขีดไฟไม่ขีดไฟแล้วก็ไฟแล้วก็ไม่ใช่ไม้ขีดไฟแล้วก็กับดักหมีสามอย่างเนี่ยเราต้องใช้กำจัด entity
เอาตรงนี้เป็นเป็น Easter egg ไม่ใช่
เออใช่ท่านผู้ชมเป็นเหรียญตาใหม่
มันเป็นเหล็กอะไร
ดูนะท่านผู้ชมเห็นอะไรไหมเดี๋ยวผมจะซูมกล้องเข้าไปมันกำลังเล่นอะไรอยู่ของมันก็ไม่รู้
มันวาดรูป มันวาดรูปอยู่
แล้วมันก็จะเข้าไปหาโอ้
จอนี่แบบสั่นขั้นสุดขีด
มันเป็นเหรียญตานะฮะ
ซึ่ง ซึ่งถ้าเกิดว่าตามถ้าเกิดว่าตามก็จะอยู่ใกล้ๆกับ กับดักนี่กับดักสี
เนี่ยกับดักขี้อุ้ยมันมามันมา
เนี่ยพอเก็บแล้วมันก็จะวาร์ปมาครับท่านผู้ชม เราก็ต้องล่อมันไปไปที่จุด
จุดเกิดของเรา
เดี๋ยวกูตายเดี๋ยวกูตาย
เฮ้ย อย่าทึกนะ ทำไมมันอ่อนแอจังว่าแค่เดินชนกำแพงก็ทึกแล้วอะชิ้นส่วนหักแล้วอะท่านผู้ชม
มันมันกลายพันธุ์ไงมันอ่อนแอ
ตอนนี้ ตอนนี้เรากำลังแบบเหมือนคุม entity อะทั้งหน้าทั้งหลังเลยอะ แล้วก็จะล่อ entity ไปตรงจุดจุดเกิดนะฮะแล้วเราก็จะทำการฆ่า entity ก็คือต้องวางกับดักหมีก่อนนะท่านผู้ชมต้องวางกับดักหมีก่อนแล้วค่อยให้ entity ไปเดินไปเหยียบ แล้วก็จะเข้า cutscene นะท่านผู้ชมเป็น cutscene ที่ค่อนข้างที่จะแบบเท่มั้ง โหมืดชิบหายเลยว่ะแนะนำไม่อย่าเปิดกล้องนะผู้ชมเปิดกล้องแล้วมันจะมองเห็นยากมาก ถึงแม้มันจะช่วยให้มันสว่างขึ้นก็เถอะแต่มันจะมองเห็นยากท่านผู้ชมแสงมันจะแบบสาดตาแบบ เออกูมองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย คือลูกศรมันจะชี้นำเราไปที่จุดเริ่มต้นนะฮะ ลูกศรมันจะชี้นะ ชี้ไปทางนู้นนะฮะ ก็จะเดินตามลูกศรไปนะฮะเออลูกศรช่วยเรา
บางคนก็เห็นว่าลูกศรมันไร้ค่าแต่สุดท้ายก็มีประโยชน์นะครับ
ใช่
นี่ก็จะเป็นจุดสปาว
เนี่ยมันจะค่อยๆเดินเนี่ยเป็นจุดสปาวแล้วเราก็จะก็วางกับดักหมีนะฮะให้เพื่อนผมวางผมไม่มีของ <laughs> เนี่ยวางแล้ว
แล้วก็จะไป
มัน teleport อีกแล้วท่านผู้ชม
มามามา
กูจะมาตรงนี้นะท่านผู้ชมไหนวะ ว้าย
<laughs>
<laughs> อะไร
ได้ไปชีตเลย มัน
โอเค
เรื่องจาก
รอมันมาตรงนี้นะฮะ แล้วเราจะเข้า cutscene แล้ว โอ้วิ่ง อื้อ วิ่ง โอ้ มันจะเปิดสวิตช์แม่งเลย
เฮ้ย
เรียบร้อย โดนขัง แล้วเราก็จะทำการ จุดไม้ขีด เผาแม่งเลย
อยู่ตรงนั้นนะกูเห็น
เออ สลบ chapter สอง soon
ตุยไป ทีนี้เรามาหาเหรียญตาอีกสองอันกันนะครับ
ก็คือสรุปเลยก็คือ นี่คือ chapter หนึ่งนะท่านผู้ชม นี่คือ chapter หนึ่ง <laughs> ต้องรอติดตาม chapter สอง โอเค เข้าสู่ช่วงหาเหรียญตากันดีกว่านะท่านผู้ชม แต่ไม่รู้จะหาได้อยู่หรือเปล่าอะ
หาได้
งั้นเราจะไล่ไปเหรียญตาที่ง่ายที่สุดไปยากที่สุดนะฮะ
มงกุฎ
ซึ่งเหรียญตามงกุฎจะอยู่เลเวลห้าเลยนะฮะ เป็นเลเวลถ้ำ
ระบบข้ามเพราะว่า
โอเค
ไปกินวะ
ซึ่งตามผมมาเลยนะฮะ แนะนำอย่าเปิดกล้องเหมือนเดิมนะฮะ เปิดกล้องแล้วมองเห็นยากยากท่านผู้ชม พวกผมเคยเปิดกล้องแล้ว มองเห็นยากมากเลยท่านผู้ชม
มาทางนี้ตรงที่ตรงที่ไฟมันคว่ำอยู่นะครับ
โอเค ตามผมมาเลยนะ อาจจะเร็วหน่อยนะฮะท่านผู้ชม
ก็ลอด แล้วก็ลอดลอดตรงตรงนี้แล้วก็ตรงไปนะครับตรงไปตรงที่คว่ำแล้วก็ตรงไปอีก ก็จะเจอกับไฟไฟที่เอียงนะ
อุ้ย มันอยู่ใกล้ๆทางออกเลยท่านผู้ชม
เจอกับไฟที่เอียงก็ต้องก็ต้องเลี้ยวก็ต้องเลี้ยวทางซ้าย จาก แล้วเข้าซอกตรงนี้นะครับแล้วก็แล้วก็ชิดขวาชิดขวาไปที่ มันอยู่อยู่กับหลังนะครับแล้วก็ตรงไปตรงไปก็จะเจอกับ ทาง ก็ตรงนี้เลยนะครับมันอยู่ใกล้ๆ
เนี่ยครับอยู่ตรงนี้เลย เนี่ยครับมงกุฎ
แล้วก็ขึ้นมาตรง
ให้คุณแบบกดเข้าไปเก็บอย่างนี้นะอ้าวผมเก็บไม่ได้นะท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมเดินไปชนนะฮะ แล้วก็จะได้เลยนะเหรียญตา มงกุฎนะฮะ เป็นเหรียญตาที่ง่าย แต่ต้องรีบนะฮะ
แต่รู้สึกว่ามัน
แม้ entity มันจะมา โอเคท่านผู้ชม วันนี้ก็น่าจะเป็นเหรียญตาที่น่าจะยากนะท่านผู้ชม อยู่เลเวลหนึ่งด้วย
อ่าดูคลิป
มัน มันจะเป็นแต่ละจุดเกิดด้วยนะท่านผู้ชม จุดเกิดตรงนี้ก็จะเป็นจุดเกิดนี่นะฮะ แล้วก็จะเดินไปทางนี้
จุดเกิดสอง
จุดเกิดสอง
แล้วก็ แล้วก็อืม
เดินตามพวกผมมานะฮะ
เรียน
<laughs> ทางนี้
อุ๊ย เข้ามาตรงนี้ <laughs> มันจะดูแปลกหน่อยต้องไปดูต้องไปดูคลิปที่เขาสอนหา
นี่ครับท่านผู้ชม
อ่า
เอา เอาเฮีย
ห้องถูกเคลียร์หมดเลย
เนี่ยห้องตอนแรกจะเป็นห้องยกกล้ามล้วนๆเลยนะท่านผู้ชมแต่ห้องหายหมดเลยอ่ะ
<laughs>
แล้วแล้ว
แล้วหมดไปแล้วพวกเราน่าจะมาทำไม่ทัน
ไม่รู้ เหรียญมันยังหาได้อยู่เลย
อุ้ย
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะท่านผู้ชมใครชอบนี่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะฮะอุ้ย
อะไร
เจ๊
ไม่ใช่
โอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย
บ้า
ก็เลิกแล้ว วายโอ้โอ้